ครับ วันนี้มาพบกันนะครับ กับคลิปนี้นะครับ การพัน มอเตอร์ พัดลมนะครับยี่สิบห้านิ้วนะครับ ใช้ดู ขดรันนะครับขดรันจะมีเฉพาะขดใหญ่นะครับ รันใหญ่นะครับหกโปนนะครับ แบบนี้หกโปน รันใหญ่นะครับ ตัวนี้เราเคยพันไปแล้วครับตัวหนึ่งนะครับ ใน คลิปก่อนๆมานะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ก็ทวนความจำกันนิดนึงครับ อันนี้สำหรับด้านใน เพื่อน ช่างส่งมานะครับ อันนี้ด้านในเป็นขดสตาร์ทกับโช้คนะครับ ก็จะพันรวมอยู่กันอยู่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับก็สตาร์ทกับโช้คก็จะมีอยู่สามเส้นนะครับ นะครับ รันก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้ด้านนอกด้านในนะครับบางบางท่านก็เรียกว่า อาจจะเรียกสับสนกันนะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็จะ หรือ อ่าหรือกดลวดกันก่อนนะครับ มีประโยชน์นะครับ กดลวดชักกิโลขายได้ นะครับหรือกดลวดเพื่อนับรอบนะครับ เพื่อความแน่นอนนะครับ ก็จะไปเชื่อนะครับแต่แต่รุ่นเดียวกันก็อาจจะเท่ากันนะครับ ตอนนี้ อ่าตอนนี้เราจะมาตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหา เครื่องตัดก่อนนะครับ จริงๆแล้วมี มีตัวที่เท่ากันนะครับ แต่พันคนละแบบก็มีนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะ ใกล้เท่ากันนะครับ อ่า เหล็กหนา เท่ากันหรือใหญ่กว่ากันนิดเดียวนะครับ สามารถใช้ ชุดเดียวกันได้นะครับ สำหรับการตัดผมจะใช้นิ้วเกียร์นะครับค่อยๆตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับห่างนิดนึงนะครับ น่าจะเห็น นะครับต้องระมัดระวังนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับ ดูอยู่อย่าไปเลียนแบบนะครับ ห้ามเลียนแบบ อันตรายนะครับ จะกลับข้างนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ จะหาถุงมา ใส่ไว้นะครับ อันนี้คือการรื้อนะครับ แบบง่ายๆเลย ตัวนี้มีประโยชน์นะครับ ทำรายได้ ได้นะครับก็ ตัดเก็บนะครับ ก็ใช้ลวดเดิมๆนะครับ เบอร์เดิมนะครับ ตอนนี้มี ครับ ตอนนี้เราจะเริ่มออกหน่อยนะครับ จะสู่กระบวนการ ตอกออกนะครับ นี่จะลำบากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะตอกออกนะครับตอกออก เปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับสำหรับการตอกนะครับนะ อันดับแรกตอกไล่ลงก่อนนะครับ ไล่ลงก่อนนะครับ ค่อยๆตอกนะครับอย่าดึงแรง นะครับ ดูนะครับจะสามารถงัดได้ไหมครับถ้างัดได้ก็ค่อยๆงัดขึ้นนะครับ งัดงัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะต้องตอกออกนะครับ แบบแรกนะครับเพื่อความสะดวกเราก็จะตอก แกะเชือกออกนะครับจะได้ไม่ดึงกันนะครับเพราะครั้ง ครั้งก่อนนะครับตอกแล้วไม่ได้แกะเชือกออกก็จะทำให้ดึงกันนะครับ ตรงนี้เราจะนับดูอีกครั้งนะครับเท่าเดิมไหมครับที่เราเคยนับไว้นะครับ อืมอ้าวท่าทางจะออกง่ายนะครับไม่ต้องตอกมาก นะครับ อืม เราจะใช้คัตเตอร์ช่วยนะครับในการตอก หลายๆท่านก็จะมีเครื่องไฮดรอลิกนะครับที่ช่วยดึงนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ เราก็ใช้ไฮดรอลิกมือนี่แหละครับแทน ตัวไหนไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับก็ค่อยต่อเอา จะใช้เหล็กส่งช่วยนะครับเอาตัวตัวนี้แล้วกัน ต่อลงสักหน่อยนะครับ ต่อไล่ลงนะครับ ไม่ยากนะครับหาเลยให้ขนาดพอดีกับร่อง ตัวนี้น่าจะเอาออกก่อนนะครับ <laughs> อ่านี่เป็นตัวแรกนะครับที่ดึงออกได้ ก็จะพันไว้เลยนะครับตำแหน่ง พันไว้เลยเพื่อเพื่อเพื่อจะเอาไปนับนะครับ
เร่งแก้ไขปัญหา หลังพบว่ามีรถบรรทุกจากนอกพื้นที่เข้ามาวิ่งบรรทุกมันสำปะหลังตรงที่
เราจะใช้ เกง่ายๆนะครับเราจะใช้เทปสีดำนะครับ กดนำนะครับ เพื่อให้จำง่ายนะครับ แล้วก็จะ ใช้ เทปกาวนะครับ <laughs> ช่วย รัดต่อนะครับถ้าพุทธสตาร์ท
เสียหาย ระบุว่ากระเป๋า การในจังหวัดยโสธร ผู้ประกอบการมันจังหวัดยโสธร ว่าขอนำเรื่องนี้เข้าไปสอบสวนเป็นธรรมโดยไม่แสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ขอให้มีการดำเนินการ
ถ้าสูงขึ้นมานะครับก็ตอกลงไปนะครับ
ผู้กองชำนาญการพิเศษศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธรก็เปิดเผยหลังจากรับหนังสือนะคะบอกว่าจะนำเรื่องดังกล่าวมาพิจารณาเพื่อประสานผู้ส่วนเกี่ยวข้องให้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นโดยเร็วต่อไปค่ะ ของเมืองนอกพื้นที่ค่ะเหล็กลัดพุ่งเข้าไป ในก้านเหลือง ว่ากันว่าหวั่นกลัวเลยนะคะว่าจุดนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคค่ะชาวบ้านในเขตตำบลก้านเหลืองอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษค่ะเขาพากันวิ่ง มากเลยนะคะอยู่ที่บริเวณริมถนนสายศรีสะเกษหัวหินออกปากทางเข้าหมู่บ้านก้านเหลืองค่ะโดยมีไลฟ์สาธิตพวกมันสำปะหลังหากินอยู่กลางทุ่งนาแล้วนะคะบางครั้งก็พากันเดิน ขึ้นค่ะชาวบ้านก็กลัวว่าเทรนแบบนี้อาจจะเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคได้เพราะว่า ชาวบ้านที่นี้นะคะมีผู้เองซึ่งผู้ดูแลก็ได้แสดงกับกรมโรคผู้ออกโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ภาคเหนือตอนล่างต่อพิษณุโลกระบุว่า เชื้อแล้วนะคะ ผู้ช่วยเจ้าของแห่งคือนาย นะคะ
อ่าเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยแงะนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ทางของผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบล
ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
ว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอนุญาตให้มีการนำเอาเป็ดไปเลี้ยงแบบนี้ได้ยังไงผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เลยสอบถามไปที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดแล้วก็หน่วยงานภาครัฐนะคะที่ดู ที่จะเคลื่อนย้ายฟาร์มไล่ทุ่งฝูงนี้ออกไปนะคะซึ่งทางด้านของนายประเสริฐรัศมีผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลก้านชี้แจงนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยทราบเลยนะคะว่ามีการ
อ่าอันนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ สตาร์ท
มีการประสานไปยังหน่วยงาน
นะครับเราก็จะทำการแยกสตาร์ทเล็กสตาร์ทใหญ่นะครับ
นะคะแล้วก็จะติดต่อไปที่เจ้าของเป็ดให้นำเป็ดเหล่านี้ไปเลี้ยงที่อื่นเพื่อที่จะสร้างความไม่สบายใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ส่วนช่วงนี้นะคะไปดูเรื่องราวที่อุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีค่ะเขาสั่งปิดโรงงานหลอมอลูมิเนียมนะคะที่ได้สร้างมลพิษกับชาวบ้านมานานกว่าสิบปีค่ะ
อันนี้สตาร์ทเล็กนะครับ
ทางด้านของอุตสาหกรรมจังหวัดชลบุรีนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานอุตสาหกรรม
สตาร์ทเล็ก
จังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่อบตคลอง
ครับ นี่สตาร์ทใหญ่นะครับ
เข้าไปตรวจสอบโรงงานหลอมเหล็ก ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองหินอำเภอบ้านบึงค่ะหลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนนะคะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยสร้าง
อ่าเพื่อ ผมก็จะทำการ mark ร่องไว้นะครับ
แล้ว ปูนท่วมปอดเลยนะคะและจากการตรวจสอบพบว่าโรงงานแห่งนี้
ครับเพื่อ จะได้ดูง่ายๆนะครับ นะครับผมจะ mark ร่องไว้นะครับ
อลูมิเนียมจะทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำเพราะว่าใช้น้ำมันเตาเป็นเชื้อเพลิงค่ะและขณะนี้ก็เดินเครื่องหลอมเพียงแค่เครื่องเดียวเพราะว่าอีกสามเครื่องที่เหลือยังเป็นที่อยู่นะคะสภาพโรงงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเต็มไปด้วยฝุ่นสีดำนะคะแล้วก็มีหลุมสำหรับบรรจุเศษอลูมิเนียมกว่าสิบตันซึ่งทางเจ้าของโรงงานอ้างว่านำมาจากโรงงานอุตสาหกรรมในนิคมเมื่อครึ่งปีก่อนค่ะทางด้านเจ้าหน้าที่กรมโรงงาน
ข้ามไปสี่ร่องนะครับ นะครับ หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับเพื่อจะได้ให้ลงกับจุดเดิมนะครับ
ว่า
การ mark ก็จะช่วยได้และจริงๆลงจุดไหนก็ได้นะครับแต่อยาก
ผู้สูงไม่ถึงร้อยละห้าสิบ
ให้มันอยู่จุดเดิมเฉย
ส่วนที่บังคับใช้กฎหมาย
ๆจะได้ดู คล้ายๆกัน
เพียง
ช้องใหม่
ทางด้านนายสุรศักดิ์โชติมงคลค่ะ
เราพยายาม ให้เกาะกันนะครับเพื่อง่ายนะครับในการเก็บ
หลังจากการปรับปรุงแล้วก็จะต้องตรวจสอบซ้ำอีกถ้าหากยังสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเช่นเดิมก็เห็นควรว่าให้ปิดกิจการถาวรค่ะ
ไว้นะครับ
ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูสุดยอดจิตอาสาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามในช่วงของจิตอาสาค่ะ
ตัวนี้ก็ใช้ลวด เยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะครึ่งกิโลกว่า เกือบกิโลครับ
ทั้งความตั้งใจ ทั้งเวลาที่ได้ทำร่วมกัน ทั้งวันที่สดใสเหมือนเดิมแค่เรามีใจของครอบครัวชา
แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ ออกนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ก็ได้นะครับบางท่านก็ใช้ตัวเก่าแต่ผมไม่ใช้ครับ ผมตัดใหม่เลย ครับ ไปแล้ว ตัดใหม่พับใหม่นะครับ
แล้วเคยรู้ไหมว่าแม่เคยคิดจะ
เพราะเมื่อกี้เราทุบเราแตกไปแล้วนะครับ ถ้าจะรื้อแบบ ไม่ให้แตกก็ได้นะครับ ใช้ตัวเดิม นะครับ เพราะสภาพไมล่ายังดีอยู่ ส่วนมากถ้าทำก็เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ลำบากนิดนึงตอนพับนะครับ เพราะมันหนัก ไมล่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนา ไม่ใช่หนามากนะครับ หนากลางๆ
สาวันนี้นะคะรวบรวมสุดยอดจิตอาสาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาให้ได้ชมกัน สามอันดับแรกนะคะ ใครบ้างติดตามกันค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมาคอลัมน์ปิ่นอาสาได้นำเสนอเรื่องราวของจิตอาสามามากมาย ออกอากาศเป็นประจำทุกเย็นวันอังคารในวันที่เจ็ดของชาวบ้าน ที่ได้ลงพื้นที่มาช่วยตัวเองทำให้ดิฉันมีความสุขประทับใจมากค่ะที่ได้ออกไปรู้จักได้เจอกับคนดีๆ มีน้ำใจ ใจเมตตา เป็นผู้ให้ที่แท้จริงในสังคมไทย ตามสโลแกนของปิ่นอาสาคือว่าทุกการให้ทำให้ในใจของเรา เริ่มต้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู เราสัญญาว่าเราจะร่วมกัน อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูสุดยอดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ติดตาม อ่าปิ่นอาสาตัวจริงๆจะต้องยกมือให้แบบนี้ด้วยนะคะ ไม่รอช้าพาคุณผู้ชมไปดูอันดับที่สามค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่านับถือในน้ำใจของคุณพรพิมลเป็นอย่างมาก ในตอนเช้ามีความที่จะมีให้กับน้องแมวและก็สุนัขจรจัด
เรียบร้อยครับ ตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะทำการเคาะสักหน่อยนะครับ ตรงไหนที่ บูบี้บี้นะครับ แต่ง นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ